สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกคนนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้ขนมไทยนะลาวพัฒนาปังมากนะในบ้านโพดโพส้มโอนะคะ งบแต่งนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะสำหรับนอยเนาะลาวพัฒนานะคะแอดมินก็ลงให้นะคะ เข้าไปเอาในบ้านนะคะก็จะง่ายเนาะไม่งั้นก็ไปตามบ้านพี่สาวได้น้องสาวโซ่พารวย channel นะ บ้านพี่สาวนะคะจะลงให้นะคะ45นะคะหลุดนะคะ78ก็หลุด36หลุดนะคะ33เบิ้ลก็หลุด65นะคะมานะคะ65 90เข้านะคะ90 80ก็มานะคะ50หลุดนะคะให้เด่น0เจาะไม่เข้านะคะเสียดายเนาะสรุปปกติเข้าบนล่างนะคะพี่วีเข้าแต่ บนหลุดล่างนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางนะคะของวันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะบ้านของน้องสาวนี่ไม่ค่อยลงนะ ลงแต่บ้านของพี่สาวโซ่พารวยนะส่วนมาก นะคะ ถ้าไหวก็ลงนะไม่ไหวก็ไม่ลงนะต่อไปจะลงแต่นอยนะคะสำหรับบ้านน้องสาวนะคะ0 5 6 9 4 8เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะคะ ลงบ้านพี่สาวนะคะสำหรับตัวเจาะนะคะ ให้เด่น8นะคะ เด่น8กับเด่น8กับเด่น1 1 8จับได้1 8 1 3สำหรับเด่น8ก็จะมี 84 48 85 58 87 78สำหรับเด่นหนึ่งก็จะมี 1001 1661 1771สำหรับชุดกันก็จะมี 6006 5005 2552 4554 นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ มี 55 แล้วก็ 66 อย่าลืมนะคะอย่าลืมตามนะคะ 19 ก็ 90 สำหรับแนวทางนะคะที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น 2552 1619 8448 4554 แล้วก็จะเป็น 1881 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า